โดยปกติแล้วทุกคนอาจจะเห็นน้องตุ๊กตาใส่ชุดลาว แต่มื้อนี้บ่แม่นทุกคน ให้ทุกคนเดาว่าอันนี้แม่นชุดประเทศใด แน่นอนว่าบ่แม่นประเทศจีนเด้อ อันดับแรกเลยสิ่งที่ทุกคนเห็นทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นชุดประเทศจีน แต่ว่าอันนี้คือชุดของคนประเทศเวียดนามเด้อทุกคน เพราะว่าอันนี้เป็นชุดของเอื้อยลีเลยเพิ่นแม่นยืมมาเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าเป็นมื้ออื่นนี้เป็นมื้องานละบัดนี้เพิ่นก็เลยต้องแบบมีการแสดงโชว์ของเวียดนาม เป็นครั้งแรกของมหาลัยเลยดี ที่จะแบบมีโชว์ของเวียดนามในปีนี้ และชุดของเพิ่นก็คืองามแฮงทุกคนน้องตุ๊กตาหันมักแฮงทุกคน ต้องเอามาใส่ต้องเอามาลองตลอดเลย
ถ้ามันดีนะ ไหนของผู้หญิง
มีไหม ใส่กับวงนี่
ไหน
ทำไมเขาไม่เอาเสื้อแบบที่ฉันกับน้ำเพชรสั่งวะฮะ
ก็มี ก็ถามทางฉันจะทำใครเขาไม่
ทำไมเขาเอาเสื้อแบบนี้เหมือนฮองเฮา
อันนี้ชุดอะไร
เออ
ของผู้ชายโอ้ตาย
ทำเนาะดี
ไม่ใช่ผู้หญิง
ทำไมเขาไม่เอาเสื้อแบบที่ฉันสั่งมากับน้ำเพชรใส่อ่ะ
สีแดงผู้หญิงเหรอ
อันนี้มันเป็นชุดแต่งงาน
ฉันฉันก็ไม่รู้ ไม่ใช่แต่งงานที่เหมือน The King เดินนี้เมื่อก่อนไง
ใช่ทำไมเขาต้องเอาชุด The King
The King เลยเหรอ
ไม่แม่ชุดเหมือนที่ฉันสั่งกับน้ำเพชรใส่วะ
ไปถามเขาสิฉันก็ไม่
Where's the king?
เขา
ไหนเสื้อสีดำมาดิ
เขาสั่ง
The King desu
เขาสั่งมาแล้วก็
อันนี้ก็สีแดงเหรอ
เขาเขาสั่ง
มาใช้คู่กัน
ครั้งแรกของพวกหนูเลยนะคะ ที่ได้เห็นชุดเวียดนามแบบเต็มๆนะคะ อันนี้เป็นชุดที่แบบเป็นคล้ายๆแบบของ The King เลยนะคะ ทุกคนหรือว่าเป็นชุดที่แบบต้นตำรับเลยนะคะของเวียดนามนะคะ แต่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นใช่ค่ะ หนูเองก็ไม่เคยเห็น เพราะว่าหนูคิดว่าชุดเวียดนามที่หนูเคยเห็นก็คือแบบคล้ายๆแบบชุดนักศึกษาของคนเวียดนาม แต่ยอมรับนะคะว่าชุดนักศึกษาของคนเวียดนามสวยมากรัดรูปคือสวยสุดๆเลยค่ะ ชุดก็จะ up level ขึ้นมาหน่อยนะคะ ส่วนอีกชุดแบบนั้นนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ พี่น้ำเพชรก็มีพี่ปูก็มีพี่ลีก็มีนะคะทุกคนแต่น้องตุ๊กตาไม่มีหรอกเป็นชุดของคนเวียดนาม แต่ว่าอันนี้เป็นชุดที่ต้องโชว์ขึ้นในการไหว้นะคะ ในการที่แบบโชว์เกี่ยวกับของประเทศเวียดนามนะคะ ทุกคนอันนี้พวกหนูแค่มาลองดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าน้องตุ๊กตาเองก็อยากใส่มากๆเช่นเดียวกันค่ะนะคะว่าทำไมสาวเวียดนามถึงพูดภาษาไทยเก่งจัง
มีแต่คนชม
สาวเวียดนามนะคะ เรียนอยู่ไทยเข้าปีที่สามแล้วนะคะ แต่ว่าทุกคนก็จะเรียนเป็นเอกภาษาอังกฤษกันค่ะ แต่ว่าพี่ลีนี่คือด้วยความที่ว่าพวกหนูใช้ภาษาไทยนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลางเป็นสื่อในการสื่อในการพูดคุยนะคะ แต่ว่าช่วงหลักๆเลยก็คือใช้ภาษาไทยเนี่ยแหละค่ะทุกคนเพราะว่าพี่ลีก็จะได้แบบฝึกภาษาไทยไปด้วยนะคะ
แล้วมันก็มีสร้อยประดับ
ใช่ เนาะเหมือนที่ฉันใส่กับน้ำเพชรอะมันจะตัวเล็กอันนี้มันใหญ่เกินไป
จะให้มันรัดรูปอย่างนี้เนาะ
ใช่ชุดที่ฉันใส่กับน้ำเพชรอะมันรัดรูปเนาะ
ใช่
ชุดนักเรียนเวียดนามอะ
อืม
เอาไปฉันจะอันนี้
อ๋อ
โอ้ปานคนเออเห็นไหมที่ฉันสั่งมาใส่กับน้ำเพชรอะมันเป็นแบบนี้ เห็นไหม
อันนั้นอีกแบบหนึ่งอันนั้นอีกแบบสุดแบบหนึ่งก็เอาใหญ่อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เป็นยังน้อยอีกโอ้ เป็นตะยานแห่งสู
ไม่
โอ้ปานทุนได้กา
มันต้องทำผมอย่างนี้ไง
ไหน
นี่ไง
นี
นี่เอามวยดีค่ะ
่
มาตุ๊กตา
มันมันไม่ใช่
มายืนพี่ถ่าย
มันไม่ใช่เวียดนามแล้ว
นะ
ถ่ายทั้งตัวนะ
โอเคค่ะ
ตอนนั้นพี่จะติดติดสติ๊กเกอร์ให้
มันไม่ใช่เวียดนามแล้ว
ว่าส่งให้
มาถ่ายฉันดิ
ดูเตี้ยมาก
จ้า
เอามวยดีค่ะ
บุญนาบุญนาบอกว่าบุรีเห็นคนส่งให้
เอามวยดีค่ะ
จ้าสาวคนสวยนายก็จะดูกูก่อนอย่าเพิ่งส่ง
ส่งให้
ไม่ได้
อ้าวเออ
โอ้ยจริงอ่ะ
เออหัวฉันเตอเธอตบ
ใช่แล้วนะ
มา ถ่ายได้ดีอย่าสักเราทำกล้องแบบนั้น
ไหน
จิกกันไปเลยจิกกันไปเลย
โอ้
ลองเชี่ยวช่องชายชิงชิง
น่ากลัวมาก
ให้ตุ๊กตาถ่ายให้เลย
ชาชา ไหน
น่ากลัวมากตุ๊กตา
ถ่ายให้ ถ่ายให้กันเลย
ตุ๊กตาหมีเขาห้ามพวกเรา
ห้ามเธอไง
เหมือนชุดคนจีนเลยเหมือนเวียดนามเลย
ก็พี่บอกแล้ว
จ้า
นาเป็นตายาน
ชินเจ้า
大家好，我叫ตุ๊กตา，我今年九十岁了。
เงยใส่ก็สิไปไดนก หัวหัวหัว
โอ้ พี่จะออกสื่อแบบนี้ตุ๊กตาจะหนีแล้วเนาะ
เอามวยดีค่ะเอาไหนไหน
โอ้ยพอแต่
ไอที่ใส่หัวอยู่ไหนอะ
เออเออขึ้นใส่หัว
ไม่รู้
มันต้องใส่หัว
คนเวียดนามเขาจะมา
มันต้องสีนี้เหรอ
เขาจะมาลาล่าใส่ฉัน
ใช่
เอามวยดีค่ะ
เปิดเปิดโทรศัพท์ของพี่ดูว่า
ไหนดิ
อันนี้แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือชุดที่ได้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ หนูชอบหมวกมาก เพราะว่ามีหมวกที่แบบเป็นแบบใส่บนหัวด้วยนะคะทุกคน อ่า มันคล้ายๆมันกับหมวกที่ใส่ของคนชนเผ่าม้งอะค่ะทุกคน แล้วก็ ชุดก็จะเป็นชุดที่แบบใหญ่ๆ แล้วก็ มีหัวมีหมวกใส่นะคะทุกคน แต่หนูชอบแบบมันมีสีสันดีนะคะ แล้วก็ใส่ออกมาแล้วน่ารัก น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องตุ๊กตาต้องแบบถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้แม่ดูด้วยค่ะ จริงนะคะ ถ้าไม่ได้มาเรียนต่อที่ไทยเนี่ยคือแบบจะไม่รู้จริงๆนะคะ จะคงจะไม่ได้สัมผัสเกี่ยวกับชุดเวียดนามหรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมเวียดนามนะคะ เป็นเพราะได้มาเรียนที่ไทยนี่แหละค่ะทุกคนถึงแบบเปิดกว้างได้โลกขนาดนี้ ได้รู้ว่านี่คือวัฒนธรรมเวียดนามนะคะ แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่แบบจะมีชุดเวียดนามแล้วก็จะมีการแสดงโชว์ของคนเวียดนามด้วยนะคะ ส่วนคนเวียดนามก็คือพี่ลีนะคะ พวกหนูไม่ใช่คนเวียดนามนะคะ หนูเป็นคนลาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มีอันใส่หัวเยอะเยอะเยอะมากๆเลยนะคะ
ของนี่ใช่ไหมเออ
ทำให้ชุดเวียดนาม
ของหนู
อ๋อสีนี่อันนี้ของนี่
เธอของอันนี้
ทำให้ชุดเวียดนามทำให้ชุดเวียดนามเขาเขาเขาแปลกประหลาด
ไอ้โชว์ ไอ้โวยยกมวย
ตายตาย
ฮาเด็กไงเนี่ย ฮาเด็กไงเนี่ย
กินทีเลยนะ เอาผูกไปเลยอะ
เออ
นี่มามามา
นี่ สู้ได้ไหม
เอ อ
โอ้ย
แล้วงานพรุ่งนี้นะคะก็คืองานมหาลัยครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีนะคะทุกคน แล้วก็จะมีนิสิตเก่านะคะ เป็นศิษย์เก่าที่เรียนจบไปแล้วก็จะเข้ามาร่วมงานด้วยนะคะทุกคน แล้วบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่แบบ จะได้พบปะกับรุ่นพี่ที่จบไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังจะได้เจอกับหลายๆคนนะคะ ที่แบบเป็นต่างชาติต่างประเทศที่จบไปแล้ว แล้วก็นำกลับมาแสดงโชว์ด้วยนะคะเป็นอีกอย่างที่แบบต้องม่วนแน่นอนทุกคน เดี๋ยวท้าเบิ่งกันเด้อว่ามื้ออื่นสิเป็นแนวใด เดี๋ยวน้องตุ๊กตาสิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่ง
ใส่ชุดพี่ลีเลย อุ้ยสวยนะหนูใส่ชุดที่สวย
ก็ต้องใส่
นี่ไงแบบ
เหมือนชุดที่เราสั่งมา อันนี้มัน
น่ารัก
อืม
มันเหมือนใหญ่เกินไปอ่ะเห็นไหม ฉันเหมือนทหารมาก
อันนี้อันนี้ของเธอไม่ต้องใส่อันนี้อ่ะ
อืม
เพราะว่าไม่รู้ไม่มีไง
หนูใส่อย่างนี้ถูกปะ
อันนี้ของใส่ต้องใส่ของชมพูไงเห็นไหมเห็นรูปไหมนี่อันนี้ต้องใส่ของชมพูอันนี้ถูกแล้วแต่ว่าผมต้องมัดคืนแบบนี้ไง
อืมต้องเอาผมขึ้นด้วย
เออ ผู้ชายก็ใส่แบบนี้ไงเออ ทำไมส่งรูปมาอีกแบบนึงแล้วก็ชุดได้อีกแบบนึงวะ
มาจะถ่ายคลิปส่งให้น้ำเพชรดูมา มารายงานตัว
นะ
ดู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 หน่อย
นี่
ถอดออกเลยพอ
อ่ะอืม
หนูเอาหมวยมากเออนี่ไง
โอ๊ยพอแล้วฉันเดี๋ยวก็เอาฉันบูลลี่เธออีก
นี่ อันนี้สาวเวียดนามตัวจริง
พอเด้อพอเด้อ
นะ
พอพอฉันจะแกะออกแล้วนะ
ได้ใส่จริงๆแล้วนะคะทุกคนชุดเวียดนาม
ทำให้
ใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ใส่ ต้องไปลองใส่นะคะ บอกได้เลยว่าใส่ออกมาแล้วสวยน่าฮักแต๊ๆนะเจ้า เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะคะว่าพี่ๆเขาใส่ในการเดินเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนจะมีความสวยสดงดงามมาแค่ไหน เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องตุ๊กตาจะรวมคลิปเกี่ยวกับการแสดงโชว์ของแต่ละประเทศของแต่ละชนเผ่าของประเทศนั้นๆ ในมหาวิทยาลัยพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งพรุ่งนี้เป็นงานครบรอบของมหาวิทยาลัย หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปีนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องตุ๊กตาจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ บอกได้เลยว่าทุกๆประเทศสวยงามแล้วก็อลังการมากๆนะคะ ทุกคนเป็นการแสดงโชว์ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแล้วก็ยังคาดไม่ถึงด้วยนะคะ รวมถึง การโชว์วัฒนธรรมลาวของพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ